ทำไมกลิ่นมันเหม็นๆเหมือนแบบแถวนี้มีอะไรตายปะเนี่ย หลังจากที่เสียงตอบรับถล่มทลายมากกว่า 200 วิวนะคะ ทุกคนก็มาคอมเมนต์กันว่ารอ EP 2 รอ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 นะคะ 5 คอมเมนต์ แต่เป็นคอมเมนต์ที่มีความหมายกับเรามาก ทางเราก็ไม่รอช้า รีบทำ EP 2 ในทันทีเลยค่ะ ครั้งนี้ก็จะพูดถึง topic เกี่ยวกับห้องครัวบ้างนะคะ มาดูกันว่าห้องครัวที่บ้านญี่ปุ่นของเรามีวัฒนธรรมแปลกๆยังไงบ้าง เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่ 1 คนญี่ปุ่นบ้านนี้ชอบกินผักดองมาก บางคนอาจจะไม่รู้ว่าผักดองหรือซึเกโมโนะที่ญี่ปุ่นมีมากกว่า 100 ชนิดเลย เรียกว่าผักทุกชนิดที่ปลูกกันในญี่ปุ่นเนี่ยเอามาทำผักดองได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแครอทแตงกวามะเขือม่วงหัวไชเท้ากะหล่ำปีขิงผักกาดแล้วก็วิธีการหมักดองของเขาเนี่ยก็มีหลายวิธีมากๆ ทั้งดองเกลือ ดองเหล้าอย่างเช่นเหล้าบ๊วยที่เราเคยรู้จักกันเนาะดองด้วยน้ำส้มสายชู หรือว่าดองด้วยโชยุใครที่เคยดูวิดีโอ vlog ของน้ำนะคะ ก็อาจจะเคยเห็นคุณแม่ทำผักดอง สาเหตุที่เขามีผักดองเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยญี่ปุ่นสามารถปลูกผักได้แค่เฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้น พอฤดูหนาวเนี่ยหิมะมันตก แล้วก็ไม่มีผักชนิดไหนที่สามารถปลูกขึ้นได้เลย ไม่มีผักทานเขาก็จะต้องทำผักดองในฤดูร้อนเอาไว้ทานในฤดูหนาวด้วยนะคะฤดูที่ไม่สามารถปลูกผักได้นั่นเอง เราเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะกินผักดองกันเยอะขนาดนี้ อย่างคนบ้านนี้เนี่ยเขาทานผักดองทุกมื้อเลยนะคะ ทั้งเช้ากลางวันเย็น หรือบางทีทานผักดองแทนกับข้าวเลย อย่างเช่นคุณตาคุณยายเขาชอบทานผักดองมาก บ้านนี้เนี่ยเขาไม่เคยซื้อผักดองเลยนะพอถึงทุกฤดูร้อนเขาจะปลูกผักเก็บผักที่ปลูกเอามาทำผักดองค่ะ ดองเองทานเองแล้วก็ถ้าทำเยอะเนี่ยก็แจกเพื่อนบ้านญาติพี่น้องด้วยนะคะ ทีนี้เราผู้ที่ไม่ทานผักดองเลยแบบทานมากสุดก็คือต้มจับฉ่าย เราไม่ชอบของดอง ไม่ชอบของเค็ม ไม่ชอบของเปรี้ยวรสจัดแล้วครั้งแรกที่เรามาบ้านคุณตาคุณยายเขาอยากจะให้เราลองชิมฝีมือคุณตาคุณยายสิ่งแรกที่เขาเอามาให้เราลองคือเป็นหัวไชเท้าดอง ก็มารยาทถึงเราจะไม่กินแต่เรามาบ้านเขาเขาให้เราเราก็ต้องทานนิดนึง แล้วก็บอกเขาว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กินผักดอง เพราะว่าตอนที่มาเรียนเราก็ไม่เคยกินผักดองเหมือนกันเพราะว่าเราเลือกได้ แต่ตอนนี้เรามาอยู่บ้านเขาแล้วเราก็จะต้องมารยาทนิดนึง
ลองชิมผักดองครั้งแรก โอ้โห
ก็คือแบบกลิ่นแรงมาก แล้วก็แบบรสชาติคือเค็มมาก เหมือนเรากินเกลือ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ก็คือเหมือนเรากินเกลือที่แบบ
กินเกลือค่ะ
คือเขาก็บอกว่าอร่อยเขาชอบกินไงคะ แต่เราอะก็รู้สึกว่ามันไม่อร่อย มันเหมือนการกินเกลือ ก็มีครั้งหนึ่งตอนนั้นเราไปเรียนวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ศูนย์คนต่างชาติ ซึ่งอาจารย์ที่มาสอนเราเป็นอาสาสมัครรุ่นคุณป้า คุณยายที่เกษียณแล้วมีเวลาว่างเขาก็จะมาสอนวัฒนธรรมญี่ปุ่นให้กับคนต่างชาติฟรีแล้วก็ไหนๆก็ฟรีแล้วเราก็ว่างแล้วก็เลยไปโรงเรียนด้วยที่เนี่ยทุกเที่ยงอะเขามีการมาแชร์เบนโตะทานเบนโตะด้วยกันอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นช่วงแบบก่อนโคโรนานะคะ แล้วก็ไปนั่งแจมล้อมวงทานนู่นนี่นั่นทีเนี้ยเราคุณยายอาหารหลักของเขาก็คือผักดอง เพราะว่าอย่างที่บอกคนญี่ปุ่นชอบทานผักดองมากจำได้เลยวันนั้นคุณยายท่านหนึ่งเป็นอาจารย์เราเนี่ยแหละทำมะเขือม่วงดอง แล้วเขาเอามาให้ทุกคนชิม เพราะว่าเขาทำเองเขาก็อยากจะแชร์ความอร่อยให้กับทุกคนเราก็นั่งอยู่ในวงด้วย แน่นอนว่าเขาก็จะต้องชวนเราให้ชิมฝีมือเขาทีแรกเนี่ยเราก็แบบปฏิเสธไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เขาก็แบบคะยั้นคะยอให้เรากินสิกินเถอะกินเถอะนัดอาทิตย์นั้นเราก็รู้แล้วแหละว่าเออโดนแน่ยังไงเราก็ต้องกินแหละ แล้วเขาก็ตักมาใส่จานให้เรา 3 ชิ้น เราก็บอกโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูกินนะคะ <laughs> จ้าอิตาดากิมัส คือแบบครั้งแรกที่เราเคยทานคือของคุณยายที่มันเป็นหัวไชเท้าดองเกลือ รอบนี้คือมะเขือม่วงที่ไม่รู้ว่าเขาดองจากอะไรนะคะ แต่ว่ามันมีรสชาติเป็นถั่วแบบมีกลิ่นเหล้าอะแล้วก็มีรสชาติหวานๆเค็มๆ แล้วมันก็เหม็นๆ ไม่แน่ใจว่าเหม็นอะไรอะแต่มันเหม็นอะซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบเราไม่ชอบทานเข้าไปแล้วก็หน้าตาเราแบบเหยเกมาก ซึ่งตอนนั้นอะมีคนจีนเขาก็เป็นอาจารย์เราอีกคนนึงนะ <laughs> เขาแบบสังเกตเห็นสีหน้าเราว่าแบบหน้าตาทำไมมันเหยเกขนาดนั้นเราก็บอกเขาว่าพอดีว่าเราไม่ค่อยชอบกินของดองเท่าไหร่เขาก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาช่วยกินแล้วก็เลยแบบโอ้ขอบคุณมากค่ะ เหมือนเขาช่วยชีวิตเราในวันนั้น คนมันไม่ชอบมันก็คือทานไม่ได้จริงๆนะคะข้อที่ 2 เขาใช้จานเล็กจานน้อยในการทานอาหารแต่ละมื้อเยอะมากๆ คือในแต่ละมื้อเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะใช้พวกจานเล็กจานน้อยใส่ทั้งผักดองผักสดอาหารเนื้อใส่กับข้าวมั่งล้างกันทีแบบเป็น 10 10 ใบเลย ที่ไทยอ่ะเราจะมีจานกันคนละใบ แล้วก็ตักข้าวใส่ในจานเวลาทานเสร็จเราก็ล้างแค่ใบเดียว แต่ที่เนี่ยที่ล้างจานอ่ะสมมติว่า 2 คนทานเสร็จปุ๊บล้างเสร็จปุ๊บต้องแบบเช็ดก่อนเช็ดแล้วก็เก็บเข้าตู้เลย เพื่อที่จะให้มีพื้นที่พอสำหรับคนต่อไป ได้ล้างจานแล้วก็คว่ำจาน ไม่เรียกว่าคว่ำดีกว่าเรียกว่าแค่แบบวางไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เช็ดแล้วก็เก็บเข้าตู้เลยทันที คนหนึ่งอ่ะใช้จานเล็กจานน้อยอะไม่ต่ำกว่า 5 ใบ ที่คว่ำจานก็เลยไม่พอนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ คนญี่ปุ่นจะไม่ใช้จานร่วมกัน แต่จะจัดอาหารแบ่งใส่จานของใครของมันเป็นชุดๆเลย อย่างวันนี้เนี่ยคุณแม่น้ำทำเทมปุระเขาก็จะมีปลาทอดมีผักทอดเขาก็จะคำนวณแล้วว่าปลาที่ใช้ทอดกับผักที่ใช้ทอดแบ่งเป็นปริมาณเพียงพอกับจำนวนคนไหม อย่างบ้านเรามี 6 คน เขาก็จะหั่นผักให้พอดีเป็น 6 ชิ้นในปริมาณที่มีขนาดเท่า ๆกัน พอปรุงอะไรเสร็จเขาก็จะจัดอาหารแบ่งใส่จานให้แต่ละคนเท่าๆกัน ทุกคนในบ้านก็จะได้กินอาหารในปริมาณเท่ากันเลย ไม่มีการแบบคนนั้นได้เยอะ คนนี้ได้น้อย ทุกคนได้เท่ากันหมด ความลำบากของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ คือที่ไทยอ่ะเขาจะเอากับข้าวใส่จานก็วางไว้ตรงกลางโต๊ะทานอาหาร ใครอยากทานอะไรก็ตักเอง แต่ว่าบ้านเนี้ยสมมติว่าเราทำเทมปุระทอดมาใส่จานใหญ่ ๆ เราจะต้องเอาอาหารที่เราทอดมาแบ่งใส่จานเล็ก ๆ ให้แต่ละคนด้วย บ้านเนี้ยมีทั้งหมด 6 คนนะคะ แล้วเวลาที่คุณแม่ทำอะไรคุณแม่จะทำเยอะมาก เราเป็นลูกมือในการจัดอาหารใส่จาน ทีนี้จัดจานครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 10 นาที เพราะว่าเรามีคนเยอะแล้วก็จะต้องมาแบ่งอาหารเป็นชิ้นทีละชิ้นใส่จานทั้งหมด 6 จาน อย่างสมมติว่ามีปลาทอดทั้งหมด 6 ชิ้น เราก็จะต้องแบ่งปลาทอดใส่จานทีละจาน 1 2 3 4 5 6อ่ะครบ 6 ชิ้น ต่อมามีมะเขือทอดอ่ะเราก็จะต้องแบ่งมะเขือทอดใส่จาน มะเขือทอดคนนึงทาน 3 ชิ้น ก็จะต้องใส่จานละ 3 ชิ้น ให้ครบ 6 จาน ต่อมามีฟักทองทอดคนละ 3 ชิ้น ใส่ฟักทองทอดคนละ 3 ชิ้น มีมันฝรั่งทอดก็ใส่มันฝรั่งคนละ 3 ชิ้น ใส่ลงไปในจาน ต้องแบ่งเป็นทีละอย่าง แล้วก็ต้องคอยเช็คว่าจานไหนยังได้ไม่ครบยังขาดอะไรบ้าง ปริมาณพอไหม ถ้าสมมติว่าดูปริมาณมันน้อยกว่า เราก็ต้องใส่ให้มันเท่า ๆกันด้วยนะคะ ก็คือจะต้องใช้สมองในการจัดจานด้วยว่าเฮ้ยจานนี้ยังไม่ครบจานนี้ขนาดเล็กจานนี้ขนาดน้อย อีกอันนึงนะคะ ที่เราประทับใจคุณแม่มากก็คือพูดถึงเรื่องของการหั่นแอปเปิลนะคะ คือที่ไทยอ่ะหั่นแอปเปิลเขาก็ เฉาะแอปเปิลแบบไม่ได้นับไม่ได้สนว่าแอปเปิลลูกนึงจะหั่นได้กี่ชิ้นอะไรเงี้ยแต่ที่บ้านเนี้ยสมมติว่าวันนี้มีแผนว่าจะทานแอปเปิล2ลูกแบ่งกัน6คน คุณแม่ก็จะต้องคำนวณแล้วว่าลูกแอปเปิลเนี่ยเราจะหั่นให้เป็น6ชิ้น ให้มีขนาดเท่าๆกัน เราจะต้องหั่นทรงไหน หั่นทรงไหนให้มีขนาดเท่าๆกัน ก็หั่นแล้วก็วัดระยะด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ชิ้นที่มีขนาดเท่าๆกัน แล้วก็ 6 ชิ้นนั่นเองว่าคนญี่ปุ่นเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ข้อที่ 4 ถ้าวันไหนเสิร์ฟเมนูปลาจะต้องวางหัวปลาไว้ทางด้านซ้ายมือเท่านั้น ห้ามหันหัวปลาไปทางขวามือเด็ดขาด มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่ทำเมนูปลาทอด แล้วเราเป็นคนจัดจานเหมือนเดิม ตอนนั้นเราเพิ่งมาใหม่ ไม่ค่อยรู้วัฒนธรรมเขาเท่าไหร่ เราก็เอาปลาไปวางไว้ในจาน ทีเนี้ยเราอะเอาหัวปลาวางไว้ทางขวามือ เพราะว่าเราก็วางแบบไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็วางเฉยๆอะเพราะว่าเขาบอกว่าให้จัดจานแล้วก็อาจจัดจานเฉยๆ เราก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องหัวปลาไปทางไหนอะไรเงี้ย เพราะอยู่ไทยเราก็ไม่เคยจะจัดปลาไปทางไหน ทีนี้คุณพ่อนะคะ <laughs> คุณพ่อเขาก็เดินมาเห็น คุณพ่ออีกแล้ว คุณพ่อเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่เจ้าระเบียบ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาก็รักษาวัฒนธรรมของเขาแรงมาก ก็คุณพ่อเขาเดินมาเห็น เขาก็แบบไม่ได้นะไม่ได้นะน้ำจางหัวปลาต้องวางไว้ทางด้านซ้ายมือเท่านั้น เราก็แบบวางอย่างนี้ไม่ได้หรอคะเขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ หัวปลาต้องอยู่ซ้ายมือเท่านั้น เราก็เลยถามคุณแม่ว่าคุณแม่คะหัวปลาต้องอยู่ซ้ายมือด้วยเหรอคะ คุณแม่ก็อธิบายว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าด้านซ้ายมือเอาไว้วางสิ่งที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของอะไรที่มีความสำคัญอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาวางไว้ทางซ้ายมือ อย่างเช่นหัวปลาก็มีความสูงส่งกว่าหางปลาอะไรเงี้ย ก็เลยเอาหัวปลาวางไว้ซ้ายมือนั่นเอง มีอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือตะเกียบทางด้านขวามือ เวลาทานอาหารก็จะใช้มือขวาถือตะเกียบ มือซ้ายเนี่ยก็จะว่างไงก็จะเอาไว้จับหัวปลา แล้วเวลาที่จะทานปลาเนี่ยก็จะได้ใช้ตะเกียบขูดเนื้อปลาออกมาทานได้ง่าย ๆ เลยอะไรอย่างนี้ ข้อต่อไปข้อที่ 5 คนบ้านนี้เนี่ยทานนัตโตะเป็นมื้อเช้าทุกวัน ครั้งแรกที่เรามาบ้านนี้ ตอนเช้าเราลงมาข้างล่างงวงเงียงวงเงียลงมาเราก็ได้กลิ่นแบบกลิ่นอะไรเหมือนหนูตายหรือว่าอะไรตายสักอย่าง เราเคยได้กลิ่นหนูตาย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกลิ่นมันเหม็นๆเหมือนแบบแถวนี้มีอะไรตายปะเนี่ยลองมองหาที่มาของกลิ่น เดินไปดูที่ซิงค์น้ำที่ซิงค์น้ำเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบที่ทิ้งขยะอาหารสดอาหารเปียกเราก็เดินไปดู แล้วเราก็ไปเจอกล่องโฟมที่มันใส่นัตโตะซึ่งกล่องโฟมมันจะเป็นเอกลักษณ์มากเลย มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆอะไรเงี้ยถ้าดูปุ๊บก็คือรู้เลย โอ้โห ชัดเลยกลิ่นหนูตายเมื่อกี้ก็คืออันนี้แหละคือนัตโตะนี่เองคนที่บ้านเราเนี่ยเขาทานนัตโตะกันทุกเช้าจริงๆ คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเนาะเขาชอบทานนัตโตะมากเขาบอกว่านัตโตะเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายดีต่อสุขภาพเขาก็เลยชอบทานนัตโตะกันทุกเช้าเลยข้อต่อไปข้อที่ 6 คนบ้านนี้ชอบกินซุปมิโซะมากซุปมิโซะคืออะไรนะคะซุปมิโซะอารมณ์คล้ายๆกับต้มจืดบ้านเราเป็นซุปที่ใส่มิโซะสาหร่ายวากาเมะเต้าหู้บางทีก็มีผักเช่นกะหล่ำปีหรือว่ามะเขือม่วงใส่ลงไปด้วย คนบ้านนี้เนี่ยเขาจะชอบทานซุปมิโซะทุกมื้อเลยเช้ากลางวันเย็น แล้วเวลาทานซุปมิโซะนะคะ ก็จะต้องตักใส่ถ้วยที่เรียกว่าโอวันเท่านั้นโอวันเนี่ยเป็นถ้วยที่ทำจากไม้ เป็นถ้วยที่เป็นสีแดงดำที่เคยเห็นในการ์ตูนนะคะ หรือว่าในดราม่าอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของชาวญี่ปุ่น เพราะว่าซุปร้อนๆเนี่ยถ้าเราเอาซุปใส่ถ้วยที่ทำจากไม้ เวลาเราจะยกซดถ้วยเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนเท่ากับถ้วยที่ทำมาจากกระเบื้องนั่นเอง ปากเราก็จะไม่พอง เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ช้อนทานซุป ถ้าเป็นซุปเนี่ยก็คือยกซดอย่างนี้เลย ข้อที่ 7 คนบ้านนี้โดยเฉพาะคุณตาคุณยาย ทานทุกอย่างโดยใช้ตะเกียบมีความสามารถสูงมาก ทั้งข้าวสวยกับข้าวต่างๆ เขาใช้ตะเกียบหมดเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งไข่ตุ๋นอย่างเงี้ยที่เราคิดว่ามันไม่มีทางที่จะใช้ตะเกียบทานได้อะโดยเฉพาะไข่ตุ๋นคุณแม่ไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นนะคะ คือมันจะมีความผสมน้ำเยอะมากอะมันก็จะมีความแบบดึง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 มากๆ การที่เราจะใช้ตะเกียบได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความสามารถขนาดไหนอะสำหรับเราก็คือต้องใช้ช้อนทานเท่านั้น ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ทำเมนูไข่ตุ๋นเราก็เดี๋ยวไปหยิบช้อนให้ทุกคนแจกให้ทุกคนอะไรอย่างงี้ ปรากฏว่าคุณตาคุณยายบอกว่า no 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 ไม่ต้องน้ำจังช้อนไม่ต้องคุณตาคุณยายใช้ตะเกียบได้ เรานี่ก็ตกใจแล้วเฮ้ยได้ได้เหรอคะเขาบอกว่าได้ชัวร์แล้วเขาก็ใช้ตะเกียบตักไข่ตุ๋นกิน จนหมดอย่างรวดเร็วแบบงงเลยทำได้ไง ขนาดเราแบบใช้ตะเกียบกินข้าวยังจะไม่ค่อยได้เลยนะคะ ก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียนวิธีใช้ตะเกียบที่ถูกต้องตั้งแต่สมัยอนุบาลและมีการสอนกันที่โรงเรียนเลยนะเขาก็เลยเก่งนะคะในการใช้ตะเกียบนั่นเอง ข้อที่ 8 คนบ้านนี้ชอบกินโชยุหรือซีอิ๊วขาวมาก กินโชยุกับทุกสิ่ง ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นน้ำปลา เช่นน้ำปลาคลุกข้าว น้ำปลากับไข่ต้ม ขนมจีนน้ำปลาคลุกน้ำปลาตอนเด็กๆ ชอบกินมาก แต่ว่าบ้านนี้นะคะเขาชอบกินโชยุมากๆ โชยุกับไข่ต้ม โชยุกับผักต้ม ถ้าเป็นบ้านเราเมนูผักต้มอ่ะเราจะไม่กินกับโชยุเด็ดขาด เราจะไม่กินกับน้ำปลา แต่เราจะกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกตาแดงอะไรเงี้ย แต่ว่าบ้านเนี้ยก็คือกินโชยุราดโชยุลงไปในผักต้มเลย ก็คืองงมาก แล้วก็จริง ๆนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโรคความดันเยอะมาก เพราะว่าเขาทานเค็มกันเนี่ยแหละ ทั้งผักดองทั้งโชยุก็คือเค็มมาก เขาก็เลยมีแบบบันทึกว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเป็นโรคความดันสูงอะไรเงี้ยนะคะ กันเยอะจริงๆ ติด top 1ใน 3 โรคยอดฮิตของคนญี่ปุ่นเลย ข้อที่ 9 กับข้าวที่บ้านนี้นะคะ จะต้องมีอย่างน้อย 3 อย่างทุกมื้อ โดยเฉพาะมื้อเย็น คือคุณแม่สามีเราอ่ะให้ความสำคัญกับมื้อเย็นมาก คุณแม่เนี่ยก็จะเป็นคนทำอาหารให้กับทุกๆคนทานนะคะ สมัยก่อนเนี่ยบ้านนี้มีประชากรทั้งหมด 6 คน เป็นคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ พี่สาว 2 คนแล้วก็มีสามีเรา 1 คนนะคะ คุณแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนทำอาหารเย็นเสิร์ฟทุกคนในบ้าน และกับข้าวที่ทำก็จะต้องมีแบบมากกว่า 3 อย่าง อย่างเช่น ถ้าวันไหนแบบเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยแล้วเราทำแค่ 2 อย่าง แต่ปริมาณคือเยอะมากเลยนะ คือทานได้แบบ 2 วันอ่ะ คุณแม่ก็จะรู้สึกว่าทานไม่อิ่มทานไม่พอ เพราะว่ากับข้าวมันน้อยมีแค่ 2 อย่าง คุณแม่เขาก็จะต้องแบบทำอะไรเพิ่มอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ คือเราแบบตอนนั้นเรายังไม่รู้เราก็บอกว่าเดี๋ยวหนูทำอาหารไทยให้ทานนะคะอะไรเงี้ยทำเป็นแบบยำวุ้นเส้น 1 อย่าง แล้วก็เป็นต้มจืดเต้าหู้หมูสับอีก 1 อย่างทำ2อย่าง แต่ว่าทำยำเป็นกะละมัง เราก็มั่นใจว่าเนี่ยพอแล้ว เพราะว่าถ้าเราอยู่ไทยอ่ะเรากินอย่างเดียวก็คืออิ่มแหละคุณแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวแม่ทำอะไรสักอย่างแล้วกันเนาะพอเขามาดูกับข้าวเราก็บอกว่ามันไม่พอกินมันไม่พออิ่ม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณแม่เองนะคะ ที่เขาคิดว่าถ้ากับข้าวไม่ถึง 3 อย่างก็คือจะกินไม่อิ่ม แล้วก็ข้อที่ 10 นะคะ ข้อสุดท้าย คนบ้านนี้นะคะ ทานข้าวเป็นอาหารหลักทุกมื้อจริง ๆ มันเนื่องมาจากว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ถามมาว่าคนญี่ปุ่นทานข้าวสวยทุกมื้อจริงไหม ตอบเลยว่าจริงค่ะ ทุกมื้อจริงๆ ก็เหมือนคนไทยเลย โดยเฉพาะบ้านเรานะคะ เป็นชาวนาปลูกข้าวเอง หรือว่าไหนคุณแม่ทำเมนูสปาเกตตี้หรือยากิโซบะเขาก็ยังกินข้าวสวยกันนะคะ เป็นปกติคือแบบตักข้าวสวยมากินกับราเมง ก็คือกินข้าวสวยทุกมื้อเลย แล้วก็กินกับทุกอย่างด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ วัฒนธรรมแปลกๆของบ้านเรานะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ด้วย อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็แบบหมดไอเดียว่าจะทำอะไรต่อดี เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ